สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับวันนี้สวัสดียามเช้าครับ มาดูทีมงานผมหน่อยครับวันนี้ว่ามีน้องใหม่มาวิ่งด้วยครับวันนี้ น้องใหม่มาขอวิ่งด้วยเอาก็ไม่เคยขัดครับจัดให้ตลอดครับ นี่มากัน มุยปีใบบุญปล้ำมุยปีโอ้นับภาษายังดอกหาหกคันหมดแล้วครับพี่น้องนี่2 3 4 5 6คันครับ มีแต่ฮีโน่ทั้งหมดเลยครับมีเดก้าคันเดียวครับนี่ อันนี้ก็ฮีโน่อันนี้ก็ฮีโน่ นี่ก็ฮีโน่ มีเดก้าลงทีมมาคันเดียวครับ ชมหน่อยสิ ว่าเป็นรถใครครับ น้องใหม่มาวันนี้ทำอะไรครับในหัว
แกะป้ายทะเบียนครับ
อ๋อแกะป้ายทะเบียนเอาไปต่อภาษีบ่
นี่ครับ
อ๋อ <laughs> นี่ครับมีเดก้าลงมาคันเดียวครับทีมงานผม โอ้สุดจัดครับ นู่ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ รถใครมาครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ รถบ้านไหนมานี่ ฮะ ชมหน่อยสิ เอาใครรู้จักรถคันนี้หน่อยครับ ใครรู้จักรถคันนี้คอมเมนต์มาหน่อยครับนี่รถใครนี่ ทำไมมัน มาได้ไงนี่ ลงทีมหรือเปล่าลูกแปะ ผมว่าลงทีมแน่ๆอู้หม้อใหญ่ครับหม้อใหญ่เหมือนกันครับนี่ เข้าจ่าเว้ย หม้อใหญ่ครับหม้อใหญ่ เจ๋วเลยนะครับ นู่ เข้าขา ดู อะไร ทำไมมัน คันนี้หลายปีแล้วครับคันนี้ ใช้งานมาหลายปีแล้ว เปลี่ยนเครื่องใหม่ด้วยเป็น 8D ครับ ฟังเสียงไหมสิ เสียงไหม ฟังเสียงครับ โอ้ รอบตัดรอบตัดครับ โอ้ แรงเลยวะ โอ้พอครับพอครับเดี๋ยวรถเขาน้ำมันหมดครับ พอครับ โอ้ ทำไมมันแรงจังอะ ฮะ ทำไมมันดีแหละ โอ้ มีเบิ้ลตัดด้วยครับ เครื่องอะไรนี่ โอ้ น่าจะเป็น 8E นะครับผมคันนี้โอ้ <laughs> ซีรีส์ 5หายครับเหลือแต่ศูนย์ หลายปีแล้วครับคันนี้ 4-5 ปีแล้ว แต่สภาพยัง ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ หัวสวยครับคันนี้นี่ ดูอะภายในสวยกริบเลย ใช้ได้ครับภายในใหม่คันนี้นี่ สีบัตรนะครับน้องใหม่ครับน่าจะเป็นเสียหิงครับคันนี้ อยู่ที่ทุ่งนาสีเขียวเหมือนเดิมครับ ทีมงานฮีโน่ครับ มี ปั๊มสายอยู่4คันครับคอม2คันครับคอมก็จะเป็น 7E กับ 8E ครับวันนี้ ปั๊มสายก็จะเป็น JO8 3คันนะครับแล้วก็ JO8 3 6ขึ้น E 1ครับนี่วันนี้ ไอ้คันแดงนี่มันเผลอไม่ได้ครับมันแซงกลางทางครับนี่ฮานี่ รถมันแรงจริงครับ หมอนี่ก็ดูหนังโป๊อย่างเดียวครับไม่สนใจโลกเลยครับ โอ้
ขึ้นบ่ได้เดี๋ยวนี้ฝนตก
ไหนครับเจ๊
ครับผม
ไปวิ่งดินที่ไหนครับวันนี้
ฮะ ฮะ
วิ่งดินที่ไหนครับ
มาวิ่งกับเสียนี่นะครับ
นะ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยก่อนผมไปทำสีครับ
อ๋อ
เที่ยวแรกต้องทดลองงานก่อนนะครับ <laughs> นี่แหละ
เข้าได้เลยนะ
ไหนลูกพี่มายัง ฮะ
ฮะ
ลูกพี่มายัง
<laughs> ไม่ให้ถ่ายคลิปได้เลย
ลูกพี่มายัง
กำลังมา
ฮะ
เอาแม่พี่มาด้วย
นะเอาแม่พี่มาทำไม
ไม่รู้
นะ
แกไปถามอยู่ว่าแม่พี่จะมาไหม เขาก็ต้องมีอะไรมาค้ำประกันแหละเนาะใช่ไหม
พี่อุตส่าห์ว่าจะอักวิ่ง5คัน
กินคนเดียวรถยางระเบิดหมดเฮ้ยใครมาหนู
นู่ ว่าไงลูกเป้
เพราะคุณเสียงดังนะ
เราจะได้บอกคุณไปใส่รถเกียร์
เออสองกัน
ทีมงานวิ่งกินเข่าเลย ไป
มันเห็นกันจังเลยนะ
เอาหาฝนตกอีกไปมา ไอ้ฮิงเองโอ้ทำอะไรอย่างงี้
ยิงติดบอลครับวันนี้
โอ้
ยิงเองรับผิดชอบเลย เรื่องรถเปิดอย่างนี้เลย
อืม
จะเปิดเองยอ
เอามันเห็นนะ เองว่าเองเห็นแล้วเนาะเองก็ออกไม่ได้ทำไงนี่
น้ำเหรอ
น้ำ
ถ้าน้ำฟังบ่ออกได้มันบ่เศร้าเลย
เอออะไรมันบ่เศร้าเอง เปิดแล้วเห็นมัน
สิเป็นควยเป็นควยต้องเอาออก
เออ เออเย็บเก็บเก็บ
โอ้ นี่ กำลัง สงสัยอยากได้แล้วนี่เอาวะ
เรียนระวัง
ฮะ
ตามเพื่อนเลยเด้อ
เปลี่ยนวะ
เอามาให้กูเอามาให้กูอีกแสนหนึ่ง
เออ
แสนสองไป
อะไร
เรียนตรงอีก
ทีมงานรอกินข้าวครับวันนี้
อยากได้เนาะ
ฝนก็จะตกแล้วนี่
นี่คันนี้ ไม่เอาแล้วคันเขียว
ย่ำไหนสิแล้ว
ถ้าไม่มีตัวนี้ก็
เอาคันเขียวมาคืน
อันนี้งานไม่ได้เลยนะใช่ไหมล่ะ
เอาคันนี้
เออบ่ได้
เริ่มได้แก่อยู่เสีย
นี่ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ทำงานไม่ได้นี่ นี่ เรดเดอร์ตัวนี้นี่ใช้ดีกว่าคันนั้นอีก
นั่งดีๆ
ไม่เค็ม
บอกว่าเอารถไถปรับเอาปรับเอามันเร็วกลัวเปล่าเลี้ยวเปล่านี้
ยังไหน
มีเสียงตัวเถอะ
กูมาตะเกียดอยู่นะเก
ไม่ทำอะไรเค็มมาก่อน
็ดกันมา
แข็งป๊อก
บักขาที่นอนก็บ่ได้
แต่ออกเนาะ อย่างนั้น
<laughs>
อย่างแล้ว กินรอบแรกนี่คือเลยเนอะ
ตอนนั้นเอา
เออ
กลับมาอีก
นี่ไงเองไว้นี่
เป็นไรตาเลย
หนักกว่าเขาอีก
ดึงไปไหนเมื่อกี้
ไม่ใช่เขา
บ่ย่ามเพิ่นว่างขานเนาะเพิ่นนี่
ไม่ถือ
เพิ่นนั่น
ใครถือไปไหน
บาดขางเนาะ
เนี่ยดึงไปแล้วเข็มอ่ะ
ขางนึงลง
โอ้
ขางนึงเอียงหน่อย
อะไรกันมาพวกนี้
ย่ามได้หินเฮ็ดยากเลยเฮามันบ่ขางนึงย่างหนาขางนึงน้อยๆ
เอิ้นตัวมารักษาแผลอย่างดีเลยนี่
ทีมงานเราไอหิงเอ็งมาได้ไงวะฮะ
จนกระทั่งเขาตัวไปพาตัวมาติดให้ที
หิง
นี่เดี๋ยวแล้ว
นำไปพาสองขางเลย
ฮะ
ใครให้มา
องศา
ป๋า
ปลา
ตามติดเลย
ใหญ่ ใช่ไหม
ป๋าอยาก ให้มานอนกินข้าวด้วยกัน
นี่
โตขึ้นเลยเนาะ
มาคอยกลับบ้าน
ก็อยู่ดอกกู
มาเอาลงเกณฑ์นี้เลยนี่
แม่จะได้
ยานพังอะไรมัน ปัดขึ้นมาเหมือนเดิมอีก นี่รถเกตไล่บาไปตัวนี้ไปไว้ปากทางให้เกิน มันยังเยอะเนาะ
เกิน เกือบเมตร
ป่าเราไปทีมาอยู่เนาะอยู่หน้าทางเนาะทางลงเนาะ
ลมทักมาสวย
ตัวนี้ก็ไม่ให้แนวไว้หน่อยคน ลงหินก็ลงอย่างเดียวเลยเนาะ มีแต่ดันออกข้างนะ หินอะไรก็ไปเงี้ยตัวไหนเยอะมากก็ไปออกเยอะ
บ่เจ้าเฮ็ด
เออ
บ่
แฉะหมดเลยครับนี่
เอ้าขี่รถเจ้าไป
ทีมงานเราโอ้
เกือบไปรถเฮา
เอาเก็บ ก็เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วรอวิ่งหินเลยครับสำหรับน้องใหม่วันนี้ก็มาแล้วครับ
ตัดใส่ ดีเฮา
ฝาก
หนานี่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ